สวัสดีครับกำลังเตรียมเอกสารเพื่อยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอยู่เหรอครับเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากวิธีการจัดส่งเอกสารด้วยตนเองหรือมอบหมายให้บุคคลอื่นยื่นแทนจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนแล้วยังมีอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายๆมากนั่นก็คือการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินผ่านระบบออนไลน์หรือระบบ ods นั่นเองครับเพียงแค่เตรียมเอกสารทุกอย่างในรูปแบบนามสกุลไฟล์ พี ดี เอฟ หรือ เจ พี จี จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพื่อทำการลงทะเบียนกรอกรหัสผู้ใช้งานคือเลขบัตรประจำตัวประชาชนรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบโดยระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้เป็นรหัสผ่านและเป็นการยืนยันตัวตนทุกครั้งจากนั้นกรอกประวัติข้อมูลตำแหน่งหน้าที่ของผู้ยื่นบัญชีและผู้ที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วน กรอกรายได้รายจ่ายรายการทรัพย์สินและหนี้สินพร้อมแนบเอกสารประกอบและทำการบันทึกข้อมูลและก่อนส่งทุกครั้งควรตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและเอกสารให้ครบถ้วนด้วยนะครับจากนั้นกดยื่นบัญชีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราสามารถติดตามสถานะการรับยื่นบัญชีของสำนักงานปปช.ได้ในเว็บไซต์ด้วยเช่นกันเมื่อได้รับเอกสารแล้วสำนักงานปปช.จะทำการตรวจสอบเบื้องต้นและส่งใบรับยื่นบัญชีกลับไปยังอีเมลตามที่ผู้ยื่นบัญชีได้แจ้งไว้นอกจากนี้ผู้ยื่นบัญชียังสามารถดาวน์โหลดไฟล์บัญชีหรือพิมพ์เป็นเอกสารเก็บไว้ได้หรือจะเข้ามาดูข้อมูลของท่านเองในเว็บไซต์ก็สามารถทำได้ตลอดเวลาในการยื่นบัญชีครั้งต่อไปก็จะสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นเพราะมีฐานข้อมูลเดิมเก็บไว้ยังไงล่ะครับแต่ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูคู่มือวิธีการยื่นบัญชีออนไลน์ได้ในเว็บไซต์หรือติดขัดในเรื่องของการเข้าระบบก็สามารถติดต่อได้ที่ สำนักเทคโนโลยีสารสนเทศหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สี่เจ็ดศูนย์ห้า หรือหากสงสัยเรื่องการยื่นเอกสารก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักพัฒนาระบบตรวจสอบทรัพย์สินหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ ต่อ เจ็ดศูนย์สองสาม เจ็ดศูนย์สองหก เจ็ดศูนย์สามเก้า และ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ในวันและเวลาราชการเห็นไหมครับว่าการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินผ่านระบบออนไลน์ประหยัดทั้งเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายและยังประหยัดการใช้ทรัพยากรช่วยลดโลกร้อนไปในตัวด้วยนะครับ